เดี๋ยวทศพล
อะไรพ่อ
โทรศัพท์
แหมแล้วตั้งปกอ้าวเขาใครโทรหางาน
เปล่า
อะไรเหรอ
เพื่อเองรู้ว่าพ่อมีโทรศัพท์รุ่นใหม่
อุ้ย จริงเชียร์นึกว่าคนหางานนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขาจะหาว่าหมอโบราณนี่หมอใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่นะ
เขายืมเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เยอะมะ เยอะมะเก็บได้
เอาไงพ่อ เอาไงล่ะแต่เนี้ยเราอะ
เอาเราก็มาลองต่อกันสิ
ต่ออีกอ่ะ
ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะให้เราทำขวัญ
โอ้โห
อ่ะ
เอา
4S
สนุกดีเหมือนกัน
แม่ จ้าแม่แม่แม่ เฝ้าเลง เลี้ยว แม่ คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคน เกิดมาหน้าแปลกงอ ใจ เลี้ยงไม่ได้แม่คนเดียวไม่เลี้ยว แล
คนที่ท่านรักบุตรสุดสาบซึ้ง ว่าคนที่ท่านรักบุตรสุดสาบซึ้ง หญิงคนหนึ่งนั้นหรือ ชื่อว่าแม่ จำกันได้ไหมนอมอสละแอมีไหมเอกใช่แน่แม่ของเรา
แหม มันแน่จริงๆ
อะไรอ่ะ
มิเสียแรงที่ได้บวชมาตั้งแต่เด็กๆสะกดคำว่าแม่ถูกเป๊ะเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเชียวก็
แม่คำเดียวจำง่ายหญิงชายรู้ชื่อคุณ หูแม่แก่แม่ของเขา คนที่รักเราแน่แม่ของเรา เป็นแม่เก่าคนเดิมเริ่มเกิดมา
ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่
สงสัยจะรักแม่เหลือเกินนะเธอเนี่ยนะ
ผมเอื้อนพ่อ
อ๋อเหรอ
เรียนแบบพ่อนี่แหละ
นึกว่าหลงแม่รักแม่จนซะเหลือเกินทีเดียว
ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่เป่าเหลียวแลสารพัดตัด ปัญหา ปากว่าเกลียดใจสมเพศเวทนา เลี้ยงลูกมาจนโตโอพระคุณ
ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ใส่เนื้อหัว เงอ ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ใส่เนื้อหัวอย่าลงผัวลืมแม่ แกจะวุ่น ลูกผู้ชายทำชนะ จะได้บุญ บวชแทนคุณที่เลี้ยงมาข้าน้ำ นม โอ้โหทศพลเอ้ย
อะไรแล้วพ่อ
เมื่อวานนี้
เป็นยังไง
ที่เพชรบุรีไปร้องกลอนนี้แหละ
อ้าว ทำไม
ไม่มีนาคร้องเป็นวรรคเป็นเวรร้องไม่หยุด
ร้องไห้เนี่ยนะ คงจะซึ้งเสียงพ่อละสิ
เปล่าว่าถามเขาแล้ว
เป็นไง
ตะคริวกิน
นึกว่าซึ้ง
ถึงว่าเราก็นึกว่าเราร้องดี ที่ไหนได้
เสียงยังเปรี้ยอยู่เลยพ่อเนี่ย
อ่าฮะ
ยังเปรี้ยอยู่เลย
อ๋อเหรอ
น่ะมาอีกแล้ว จริงเชียว